ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone Four Extreme นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมจิมมี่นะครับ วันนี้ผมจิมมี่ก็จะมาลองทดสอบ อ่าตีบวกของย่อยดูนะครับ ว่าช่วงนี้จะเจ๊งหรือกำไรนะครับ ซึ่งของที่ผมเตรียมไว้ก็เป็นของ Cat Unique อ่ะ เป็นปีก unique นะครับ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อันนะครับ ซึ่งใบบวกผมก็เตรียมไว้ละเป็นใบ broken นะครับ เราจะตีบวกสามอ่ะ บวกสี่นี่ยากไปเอาแค่บวกสามพอนะครับ ก็คิดว่าพันใบนี่ก็น่าจะเพียงพอแหละ นะ ถ้ามันไม่เจ็บเยอะนะ โอเค งั้นผมก็จะตีแล้วก็จะตัดมาอีกทีตอนที่ตีเสร็จครบทุกอันแล้วค่อยมาดูตอนเรา ย่อยดีกว่า นะครับ ว่าจะขาดทุนหรือกำไรหนังสายฟ้าช่วงนี้ราคาเป็นไงผมก็ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้เช็ค ก็เปิดเปิดมาก็ตีบวกแล้วก็รอย่อยเลย โอเค ไว้เจอกันครับ มาครับทุกคนหลังจากที่ผมก็ไปนั่งตีบวกสามมาจนครบแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ชิ้นนะครับ ก็เป็นหลัง unique บวกสามนะครับ ก็ใช้ใบบวกไปค่อนข้างเยอะอยู่ ก็เหลืออยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่หมดยังไม่ได้รวมกันมา ก็ตัวนี้มีร้อยชิ้นนะครับ มาลองดูว่าร้อยชิ้นเราจะได้เท่าไหร่หลังจบงานแล้วเราจะขาดทุนหรือกำไร เพราะว่าตอนนี้เขาเหมือนตีแคท unique สี่สิบห้า ห้าสิบ เค ประมาณนี้นะครับ มาขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ไม่เจ๊งก็พอ แบบนี้เขาเรียกว่าเจ๊งเปล่าวะ <laughs> อันนี้บวกสามนะครับ อุ้ย อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องการจริงๆก็นี่ครับ อ่า รีเจนกับบูนะครับ ขอให้ได้รอบละประมาณสี่อัน อย่างเงี้ย สามสี่อันนี่คือแจ๋วเลย ไปเรื่อยๆฮะ สามอันนี่เหมือนจะกำไรนิดหน่อยหรือเท่าทุนไหมไม่แน่ใจ แบบนี้สวยครับ ดีเลยดีเลย ไปยาวๆกัน ค่อยไปสรุปแล้วกันครับ ขอให้ไม่เจ๊งเยอะๆแล้วกัน ถ้าจะเจ๊งกันนะ ใบโบเคนผมทำเองด้วยนะ หูย อันนี้โคตรดี ขอแบบแบบนี้ทุกรอบเลยป่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อืม ใช้ได้ โห อันนี้เกลือ อันนี้เจ็บจี๊ด ค่าตีบวกนี่ก็หมดเยอะเหมือนกันนะทุกคน เพราะกว่าจะขึ้นบวกสามมันลดกลับไปลดกลับมาอยู่นั่นน่ะ มาดูผลประกอบการร้อยชิ้นแรกแล้วแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปด้วยว่าผมลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ กี่ เอ็ม อ่ะย่อยเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะย่อยอีกเครื่องหนึ่งไปด้วยให้น้องช่วยผมทำแล้วกัน มันจะได้เสร็จนะครับไวๆเนี่ยจบร้อยชิ้นนี้ก็พวกนั้นก็จะใกล้จบเหมือนกันนะครับ จะได้มาสรุปไวๆคลิปจะได้ไม่ยาวนะ เท่าที่ผมดูจากสายตาเปล่าๆยังไม่ได้คำนวณตอนเนี้ย ผมมองว่ากลางๆนะ ถ้าถ้าจะเจ๊งอ่ะก็คงไม่เจ็บมากอ่ะ เพราะว่ามันมีรอบที่กำไรเน้นๆอยู่เหมือนกันก็มีนะ เนี่ยอย่างรอบเนี้ยก็ มีอันนี้แค่อันเดียวก็ถือว่าเจ็บอยู่ รอบอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อืม อันนี้ดีเลย สี่ชิ้น ไปครับ ผมว่านะถ้าได้แบบ บูกับเจนรวมกันรอบหนึ่งไงได้ให้ได้สามอันนะผมว่าไม่น่าเจ๊งแล้วอันนี้ได้ห้าอันสวยเลยครับ อันนี้ก็ใช้ได้ครับเนี่ยประมาณเนี้ยให้มันได้ประมาณเนี้ย มันจะโอเคครับ มันจะเหมือนไม่เจ็บ วันนี้ดีเลยครับ ย่อยมือเกมมิ่ง เห็นเขารับแคทไฮแคทยูนิคกันเยอะนะเนี่ย ยูนิคแรห้าสิบเค แล้วก็ผมก็จะตีอันนี้ ห้าสิบเค แล้วกันครับ ตีปีกนี่ ห้าสิบเค เอาเป็นแบบต้นทุนเบสิกเขาย่อยกันเลย อุ้ย อันนี้เจ๊ง <laughs> อันนี้ดีหน่อย ลกตาปะขอบขาวเนี่ย ว้าว อันนี้สวย ผมย่อยทั้งหมดตีรวมกันทั้งหมดก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้าชิ้นนะครับ แล้วก็ค่าใบโบเคนผมไม่แน่ใจว่าผมได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปคำนวณราคาตอนนี้เลยว่าเป็นมันมันเท่าไหร่นะครับผมซื้อมาพันใบไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่ น่าจะตกใบละประมาณ เจ็ดพัน ได้มั้ง โดยประมาณนะเท่าที่ผมจำไม่ผิด ย่อยของนี่มันไม่ค่อยเจ็บเท่าย่อย skill นะ แต่กำไรมันก็อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนย่อย skill อะย่อย skill ถ้าดวงดีเราก็แบบ บึ้มๆไปเลย แต่ย่อยของนี่มันก็ขาดทุนนิดนิดหน่อยๆถึงปานกลาง นะครับไม่ได้ถึงขั้นเจ๊งแบบไม่ได้อะไรเลย กี่ชิ้นแล้วก็ไม่รู้ครับตอนนี้ที่เราย่อยมาใกล้จะหมดแล้วเหลือเจ็ดหน้า <coughs> โอ้ ทำไมไม่เป็นบูหมดเลย สมัยก่อนนี่ย่อย skill เอ้ยย่อยของนี่เขาย่อยหาไอ้นี่กันนะเว้ย <coughs> ย่อยหาสายฟ้าสกายกันนะ สามสี่ แล้วก็เอาขอบขอบเขียวมาย่อยหาหนังแล กับวิญญาณอันนี้มั้ง กับสายฟ้านี้มั้ง อุ้ยถ้าผมลืมเอาไอ้นี่ออก <laughs> เมื่อกี้ live stream ลืมมาแจกโค้ดสวรรค์สองหัวอะไรออก ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะปิดปิดปิด ผมลงเพิ่งลง stream ไงแล้วก็มาทำคลิปต่อเลย เราผิดพลาดกันได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เสียหายครับ อันนี้บวกไหนวะเนี่ยทำไมมันได้อันนี้ ไม่บวกแน่ๆเลยหรืออาจจะบวกหนึ่ง ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว เอื้อปวดมือมากตอนนี้ โอเค เหลือหน้านึง เท่าที่ผมดูตอนนี้เราไม่น่าขาดทุนหรอก มั้ง โอเค ครบละทุกคน โอเค มาครับทุกคน เรามาตีราคากันนะครับ ผมไปส่องมาละ อ่า คือราคาปัจจุบันนะ วันที่ผมอัดเลยนะครับ ก็หนัง หนังแลเนี่ย ก็ราคาอันละ หนึ่งพัน นะครับ หนุ่มยังไม่หักภาษีนะครับ อันนี้ก็ หนึ่งพัน เหมือนกัน พิง นี่ ราคาตามนี้นะครับ บลู อันละ สามสิบสองเค ครับ Legend อันละ สามสิบห้าเค Legend จะแพงหน่อย ไม่รู้ว่า สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด อะไรประมาณนั้นอะแต่ผมคิดว่าตีราคาที่มันผมส่องเจอต่ำที่สุดในเวลา เวลานั้นเลยดีกว่า อันนี้ สองพัน ครับ อันนี้ก็ สองพัน นี่ครับ เราก็ได้ทั้งหมดประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะหักภาษีให้นะครับ ว่าผมจะกำไรหรือขาดทุน สามสิบเจ็ด บวก สามห้าสาม บวก เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เราได้มาทั้งหมด สิบห้าจุดหนึ่งเก้าแปด เอ็ม นะครับ หาร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใช้ร้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณ สิบห้าจุดหนึ่งเก้าแปด หักแล้วเราจะเหลือที่ขอขายของได้ทั้งหมดหักภาษีแล้วคือ สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับ ซึ่งเราลงทุนไป อืม อันละ ห้าสิบเค ใช่ไหม ห้าสิบเค คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ใบโบเคน ใช้ไป เก้าร้อย ใช้ไปพันใบ ก็พันใบ พันใบ ใบละ เจ็ดพัน นะครับ ผมซื้อมาตอนนั้นใบละ เจ็ดพัน แต่ผมไม่ตีสักที ก็พันใบก็ พันใบก็ เจ็ดเอ็ม ปะ บวกค่าของ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เหมือนเราจะขาดทุนอยู่นิดหน่อยครับ เพราะว่าถ้าจริงๆอ่ะ เราจะไม่ขาดทุนเพราะใบโบเคนเรามัน เอ่อ ซื้อมาแพง โบเคนเราที่จริงถ้าเราซื้อมาราคา หก เอ็ม ตอนเนี้ยเราจะกำไร หนึ่ง เอ็ม กว่าๆนะครับ และนี่ก็ยังเหลืออยู่เล็กน้อย ก็นั่นแหละ เราไม่ขาดทุนอะเป็นงี้ดีกว่า ย่อยครั้งนี้ก็ตามที่นี่เลย ถ้าขายของราคานี้ตามนี้ ณ เวลานี้แล้วก็ได้ของ unique ประมาณอันละ ห้าสิบ เค ก็ผมก็จะเท่าทุนอะโปรเจกต์นี้ผมเท่าทุนแล้วกันนะครับ ส่วน <laughs> เพื่อนๆทำแล้วได้กำไรขาดทุน ยังไงก็พิมพ์บอกกันได้ครับ ผมคิดว่าที่จริงมันอยู่ที่การตีมากกว่า ซึ่งตีหมดเยอะมันก็ เอ่อ หายเยอะนะครับ ผม ผมตีเจ็บอารมณ์นี้ดีกว่านะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากจะทำตามก็ไปลองทำได้ ยังไงวันนี้ผมจิมมี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ